ລາດ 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 ລາດເລີຍ. ແຈ່ວເສສວນເອົາ ສັ່ງມາຈາກຮ້ານດັງ ຮ້ານໃດບໍ່ຮູ້ຊື່. ໂອ້ ກິນໄດ້ບໍ່ນີ້ລູກ?
ໄດ້.
ຮະ?
ໄດ້.
ເຜັດເດ້? ຊີມເບິ່ງເນາະ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ກໍຊີມເບິ່ງ. ເປັນຈັ່ງໃດ? <laughs> ຈັກແຊບຈັກບໍ່ ແກງຫົວເລີຍຢູ່. ຊາວໆກ່ອນເນາະ 20 30 ກ່ອນ. ເອົາໄກ່ແມ່. ໂອ້ ເອົາເລີຍລູກ ເອົາເລີຍ. ໂອ້ ເສັ້ນຍາວແທ້ <laughs> ຍາວຫຼາຍ. ຍາວໄປຮອດດາວອັງຄານພຸ້ນ. ນີ້ ສອງເສັ້ນ ອັນນີ້ເສັ້ນເສສວນ ອັນນີ້ເສັ້ນເຂົ້າປຽກໃຫຍ່ ເສັ້ນໃຫຍ່. ບໍ່ເຜັດ ຄິດວ່າຊິເຜັດ ອອກສີຫວານໆຊື່ໆ. ມັນຈະໄດ້ກຽມໄມ່ຕັດມ້ຽນໄດ້ນີ້ ມືບີບ ບີບເລີຍ. ໄກ່ບໍ່? ນີ້ ເອົາ ໃຫ້ເລີຍ ເປັນໂຕເລີຍ ໃຫ້ເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍ. ຍ່ອຍສະ ຂາເຂົາໄປກິນແລ້ວ. ຈ້ຳແຈ່ວບໍ່? ຢ້ານຕິດໜ້າ.
ถ่ายจนมืด เลิกการมา แพทย์ว่ากินไก่ กินไก่บ่ให้กินหนังมัน บ่ได้กินหนังมัน กินแต่หนังไก่ <coughs> คือซอเนาะ แม่นล่ะ
กระดูก
เนี่ย สิ่งแม่ติดเอิกมันเลย แน่เลย นี่ สดบ่ มันบวงเหรอ นี่ โอ้ อย่างนักนวงพอดีเนี่ย นะ โอ้ ติดปากติดคางหน่อยหนึ่ง บ่กินบ่
กิน
เนี่ย คือจังแห่เลยกระดูก
ไม่ถูกเด้ โอเค
หยาบบ่ มือมุมแมมหน่อยหนึ่ง เคี้ยวกิน ย่านมันค่ำ เหมือนย่านเนี่ยดอก เหมือนคือเขาหิวเลย ย่านค่ำ หานมันว่า เคี้ยวกิน เคี้ยวมะเกือข่อยเนาะ ยังบ่ได้เกือเป็ดเกือไก่ <laughs> เนี่ยเป็นนะ ตะเว็นสิตกดินละ เส้นใหญ่ เหนียวนุ่มดี แซ่บแซ่บ แน่ มีผักนำเด้ <laughs> ยังลูก มืด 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 มืดแล้ว นะ มืดปานนี้ก็ยังมีเนาะ แมงวันเว้ย เข้ามาเลย บ่หลับบ่นอนอีหลีบ่ ลูกชายลาวบ่กินซี้น ลืมเจี้ย แกะซี้นออก ลูกชายแกะออก กินหยังมัน กินหยังมัน หึ กระดูก
แหนเอา
เบิด เป็นจั่งใด แหนกระดูก <laughs> นักเลงแหนกระดูก ซี้นบ่กิน กินแต่กระดูกเนาะ ทิ่มละ เผ็ดบ่ บ่เผ็ด เผ็ดบ่
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
เผ็ดหน่อยหนึ่ง วันนี้ก็ขอขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง samakey channel แม่นบ่ ตลอดมา ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ค่ำแล้ว บ๊ายบาย